ใส่ทองใส่เงินใส่เดือนอะไร มันต้องใส่เด้อ
อ่า สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะหวัดดี
ับ
FC สุผู้สุคนเนาะค่ะกำลังติดตามทางช่องของเฮาเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะติดตามไปตลอดเดี๋ยวก็สิได้เนาะค่ะ
ครับ
สิได้ให้ว่าสิบ่พลาด คำว่าพลาดคือหยังมื้อนี้กับมื้อวานเนาะค่ะที่ปู่ให้จังๆเลยรอบสุดท้ายนะคะ
ครับผม
ที่หอปุรีนะคะแต่ว่าเพิ่นก็ให้แต่ที่แรกแล้วล่ะแต่ว่าหมายความว่าเราก็มาย้ำย้ำคักย้ำแน่โพดจนถอยรถจนให้เอกถอยเข้ามาถอยมาเอาอั่น
หอปุรีครับ ครับ ย้ำอีกครับ อันคนเอาทอง
คนเอาทอง
แม่นว่าจะถือ
เอาทองขึ้นหลังรถ
บ่
ทองขึ้นหลังรถให้ปู่
ทองก็คือหนักโพด
หนักก็หนักโพดหนักก็จนแม่ครูขับมาตำเสาเมื่อวาน
แม่น
ครับผม
<laughs> หนักเลย
ค่ะถ้าผู้ใดติดตามผู้ใดนั่นเพิ่นสิเห็นเนาะค่ะเพิ่นสิรู้ดอกค่ะเพิ่น
<laughs> ครับผม บอกคักบอกแน่ครับย้านแตะลูกตะหลานบ่ได้
เออ เพิ่นก็ย้านลูกหลานบ่ได้เราจนยอมเสียรถเนาะปู่ก็ได้
ครับ ครับผม
ให้มีรถมีฮอยเลย
ปู่ว่าบ่แพงดอกเพราะว่าจ่ายให้
มันบ่ได้เสียเงินว่าแล้วว่า
<laughs>
สิเป็นหยังว่าซั่นแล้วว่าแม่ครูก็เหมาหมดมีเท่าไรเหมาหมด71แล้วแม่ครูก็ว่า
ครับผม
ค่ะสรุปแล้วได้ประมาณเหยียบ800ใบ
อื
โอ
ม้ ชุดหาใบชุดแม่นบ่
เป็นแต่สวรรค์เนาะครับเนาะ
ค่ะทางหน้าแม่ครูก็ได้แต่ว่าอันสิเดี๋ยวสิตรวจใหม่ซะก่อนเอา
แม่ครู
ได้หลายอย่างครับเทิง3ตัวหน้าเพราะว่าเลข 3ตัวหน้า3 ตัวท้ายของปู่ก็เข้าเบิดเด้ครับ
แม่น ค่ะสามตัวหน้า เข้าหมดนี่เด้อค่ะ
เขาเบิดเลยครับ
อันนี้คือของแท้นะคะ
อัน เกวันยังได้2เด้ง
ชุด5ใบก็มีอ้าวให้ยิ้มอันนั้นให้เบิ่งหน่อยอ้าวจับดีๆ
ครับโทษนะครับโทษนะ ครับโทษ เป็นแต่สะออนครับสองมือกำยังบ่เบิดอยู่
<laughs>
<laughs>
อันนี้สองเด้งจังซี้
ค่ะได้
สองเด้งก็ได้
ให้ว่าได้
670ปู่ก็บอกคักบอกแน่เนาะ
ค่ะก็มีเพราะว่าการยาวก็เที่ยวพาไปเนาะเดินนางการยาว
ครับผม ครับนั่ง
มาลำให้พ่อไปเอาเสื้อเบอร์17ล้าน17เนาะค่ะ
ร้านเก่าพร้อม
ร้าน17 คือเก่าค่ะ
เออล้าน 17คือเก่า
ร้านเก่าสีเก่า
สีเก่าพร้อมแล้วก็
ค่ะ
ขับรถเพิ่นก็670นั่นคันเพิ่นตัดเลนก็สิมี 60707ค่ะมีแต่วันที่16หมดนั่นล่ะค่ะ
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นแต่สะออนบ่ครับพุ่น ครับ
ค่ะ ให้ว่านี่ล่ะบุญหลายสายยาวที่แม่ครูได้พาเฮ็ดพาสร้างคำอธิษฐานแม่ครู
ชุด 5ใบก็มีครับ นี่ของแม่ครูครับ
มันก็ ถือว่า ได้ทั่วหน้าทั่วตาเนาะค่ะ
ครับผม
ผู้ขับรถชนเอาเลยงานนี้ว่าคันเอาบ้านประกันบัดนี้เอารถประกัน <laughs>
หน้าขายาวปู่ย่านบ่เอาเลยล็อกรถไปพร้อม
สมกับที่แม่ครูไปนั่งภาวนา สมกับแม่ครูพาทีมงานไปก็นางขาเหี้ยนนะคะ
จ้ะ
พร้อมกับอีนางก้านยาว อีนางขายาวขับรถให้ปู่
อืม จ้า
เลขรถเพิ่นก็670นะคะ ค่ะพ่อสิให้รางวัลว่าซั่นเพิ่นได้ค่ะเพิ่นได้คือเหยียบแสนนะคะ800,000นะคะ
ครึ่ง
จ้า
ครับผม
เพิ่นบ่เคยถูกปานนี้จักเที่ยแต่วัดมานี่ล่ะเพิ่นมาทำงานให้ปู่
บ่ไปเฮ็ดอีกแล้วงานว่าซั่นว่า
<laughs> เป็นนางรำให้ปู่เป็นผู้ติดตามปู่ตลอดนะคะ
เฮ็ดนางรำให้ปู่ ครับผม
นี่ล่ะห่างเที่ยเรื่องบ่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะอยู่ที่การกระทำของเราทำด้วยจิตทำด้วยใจ
จ้า
ให้ว่าแม่ครูยากปานใดก็ได้ไปร้อนปานใดก็ได้ไปมื้อละสองเที่ยก็ได้ไปหม้องที่สิไปสร้างเนาะค่ะ
สิบ่จม
หน้าดำคร่ำเครียดก็ได้ไปเพราะว่ามันเป็นคำสั่งของปู่เนาะค่ะบ่แม่นว่าแม่ครูตั้งอยากเฮ็ดเองคือการระบุนี่คือปู่เพิ่นระบุมานะคะเพิ่นระบุว่าให้เราไปเฮ็ดไปสร้างจั่งใดหม้องใด
สองเด้งครับเนี่ย
มันสิอยู่กับปู่เดะอันใดก็ตามสิ่งที่ห่าเที่ยเพิ่นขอมาแม่ครูก็จัดให้บ่ได้
ครับผม
เพราะว่ามันแล้วแต่ปู่สิว่าบารมีเราอยู่ไสแล้วเราเคยสร้างเคยแปลงมาแต่ไสจั่งซี้
ครับผม
สำหรับวัดอื่นแม่ครูก็ทยอยเฮ็ดว่างหั้นก็หลายวัดเนาะค่ะ
ครับ
แม่ครูก็ให้ว่าแบ่งกันเนาะค่ะผู้ละเล็กละน้อยไปทางวัดทางวาพอเพิ่นได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าฟืนค่าไฟยามเพิ่นไปเพิ่นมาจั่งซี้เนาะค่ะ
ของวัด ครับผม
สิเป็นวัดป่าโนนจำปาหรือว่าวัดโพธิ์ชุมวัดบ้านเตาไหนะคะพร้อมกับนี่ล่ะค่ะวัดใหญ่ของเราก็คือวัดป่าบ้านเมืองค่ะสำหรับยิ้มก็แสนแตกค่ะ
ครับครับผม
แสนแตกเอาก่อนหมู่เลยยิ้มแม่นบ่
ครับครับผม
<laughs> แต่พอปู่ว่าคูบเอาคูบเอาแม่นความเราเนาะ
มีอีกบ่
ครับ
ไปเบิ่งคลิปนั้นเด้อค่ะคลิปของปู่ลีค่ะเบิ่งย้อนหลังแม่ครูก็บ่เบิ่งเดะฮอดแต่มาเบิ่งหว่างเลขออกนี่ปาดโธ่เราก็อยากให้คักให้แน่นะกุญแจเบอร์17 เลาหมุนแล้วจนเบียเราเบี้ยวหมด <laughs>
อืม แม่น หนู ของหนูจำได้แล้วตอนที่ขึ้นหอร
ปู่ก็โยนถิ้มให้ลูกให้หลานเบิ่งเลยเนาะครับ
อบอันหลังจากที่อั่นเพิ่นถ่ายคลิปปู่ย้ำอีนางก้านยาวไปเพิ่มเด้อ71กับ75เลาบอกหนูหนูก็เลยได้ว่าซั้นหนูบ่ได้เลาบอกหนูไปเพิ่มหนูก็เลยเพิ่ม
เออ ติ เออไปเพิ่มอีกนั่นเห็นบ่ นั่นแต่ปกติบ่ได้หลายปานนั้นเออ
หนูจำได้แล้ว แม่น อีก้านยาวไปก้านยาวไปเพิ่มอีกเด้อ
เออถูกแล้วแต่ว่าไปเพิ่มอีกเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
อืม
FC มามื้อนั้นปู่ก็เติมน้ำมันให้เด้อ
อืม
ครับปู
ค่ะแม่ครูเติมให้17
เออเติมน้ำมันให้17แม่นบ่
่ก็ย้ำให้ลูกให้หลานเนาะย้านแต่ลูกหลานบ่ได้
เออผู้มากราบปู่เพิ่นก็ได้อยู่ดอกได้หลายผู้หลายคนเพิ่นแจ้งมา
ครับผม ครับ
แต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
อยู่ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีเงินบ่มีทุนเนาะค่ะเพิ่นว่าโอ๊ยพอได้ซื้อปลาทูจั่งแม่นดีใจหลายว่าซั้นขอบคุณปู่หลายๆขอบคุณแม่ครูหลายๆว่าหั้นหายใจป้าว่าซั้นนี่ล่ะบ่แน่นอนปู่ว่ามื้อนี้อาจจะบ่มีจักบาท
ครับ
อืม
แต่ว่ามื้อแลงอาจจะเปลี่ยนจากยาจกเป็นเศรษฐี
แม่น
ปู่เลาว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงได้นะคะ
มีเยอะหนาก็ได้น้ำมันอยู่
นี่ นี่ล่ะ
นี่ครับมีมื้อหนึ่งครับวันที่
300,000
เออ
4นะครับปู่บอกให้ยิ้มเอารถม้าแดงไปล้าง
เออ อืม
ครับก็ออกล้างอีหลีวันที่4
บัดนี้
กะ
ครับ
โอ
วันที่
้
ครับวันที่
3 ขายพระบวช
เออนั่นล่ะ
4 ครับนี่
นี่ค่ะ
ทางทีมงานเราก็เขียนให้รายละเอียดอยู่เนาะค่ะเพราะว่านี่ล่ะเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับเออ ครับผม ครับผม อืม
หาได้หาบ่ แต่ว่าก็เลยบ่อยากทุ่มหลายแม่ครูก็บ่อยากทุ่มหลายค่ะ
อืม ครับผม
ก็ได้ล้านกว่า
ก็คือ FC เพิ่นมา FC เพิ่นมาจากโคราชแม่นบ่แม่ครูเฮ็ดต้นเงินมา
อันบ่ได้รวมตัวเนี้ย
เฮ็ดต้นผ้าป่ามาปู่ก็ท้วงเพิ่นว่ารถคันของเพิ่นจะมีโชคใหญ่ครับเออวันที่6อะ
เออ
9117
ครับ
โอ้
9117ครับผม
ป๊าด เพิ่น อันปู่ท้วงมัน
ปู่ท้วงเพิ่นน่ะครับ
เออ
FC โคราชที่เพิ่นเฮ็ดต้นผ้าป่ามาครับผม
โอ้ สิได้โชคใหญ่เพิ่นว่าจั่งซี้บ่
ครับเพิ่นสิได้โชคใหญ่ว่าซั่นว่า
ทะเบียนรถแม่น้องนำเอิ้น
ครับ
เลาท้วงทะเบียนรถนำแม่นบ่
ครับผมท้วงทะเบียนรถครับ
นี่ล่ะแม่ครูเราที่ก็จำบ่ได้
ซื้อบ่ทัน
ครับ
ให้ FC เบิ่งในช่องของเราเองเนาะค่ะ
ครับเบิ่งในครับก็หลายอย่าง
แล้วก็
เออเพราะว่า
ครับ
พระเด้ค่ะแม่ครูพระที่ปู่ให้บวชต่อนี่
อือ เออ พระเพิ่นว่าสิบวชต่อ15มื้อ ปู่ว่าบวช15หรือบวช17ซั้นตั่วมันจั่งสิได้ว่าซั้น
ครับบวช 17 ครับผม
อืม
มันก็ประกอบหลายอย่างแล้วก็นางก้านยาวก็เอาชุด
ครับ
อันไปซื้อร้าน
บาท
ไปเช่าอยู่ร้าน
17
17
17
ให้มารำถวายให้พ่อ
ลำอั่น
เออ
เพิ่น ปู่เพิ่นว่า
เออ
งวดนี้อีนางก้านยาวสิได้รำให้ปู่อีกเด้อไปร้านเก่า
งวดนี้ก็เอาร้านเก่า แม่น
ไปร้าน17จำได้บ่ล่ะร้านใด
แม่นค่ะจำได้นี่เขียนไว้อยู่
เออ เพราะว่าปู่ว่าไปร้าน 17แล้วปู่สิให้ทิป
อืม
ให้ตั้งแต่วันที่1ตอนแลง
90 ถ้ากลับไปมาก็กลับหัวก็ 60 คือเก่าโอ๊ย
แม่นเราก็กลับหัวเอาห่าลางเทื่อ
บ่ได้กลับเสียดาย เสียดาย
คันแม่นออก90คนสิได้หลาย
แม่น แม่น
บ่น่าจะ
อืมเนาะน่าจะ609
609 ไว้
เออมันเป็น 906มัน
เนาะ มัน906อะโอ๊ย คันแข้ว
<laughs>
บ่เป็นหยังค่ะได้ก็ได้
ครับไอ้ ผู้ใดซื้อบ่ทันก็คือว่าเนาะครับเพราะว่าแม่ครูก็ปล่อยแต่วันที่17แม่นบ่ครับตัวเลขของแม่ครู
เออ ค่ะเพิ่นซื้อบ่ทันก็ถือว่า
เออเป็นดวง
ก็ถือว่าดวงเราเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าแม่ครูก็บ่แม่นฮดแต่เว้ามื้อนี้แล้วก็บ่ฮดแต่เว้ามื้อวานนะคะ
ครับผม ครับ
สำหรับตัวเลข
ที่
อืมตั้งแต่ที่ 13
ก็ไปเรื่อยๆ
13ครับเรื่อยๆ
คือเราก็ต้องติดตามเลขก็บ่หลายตัว
ครับ เลขบ่หลายตัวที่แม่ครูเพิ่นไปหยิบสลากกินแบ่ง
อืม
ค่ะ
รัฐบาลไว้นี่ครับ
ท้ายสามตัวก็ออก
แม่ครูก็ไปหยิบ
อา
แม่ครูก็บอกอยู่
ก็ออกพ.ศ.แม่ครูเด้
ครับ
97 90 17 19 มีสี่ตัวที่แม่ครูบอกน่ะค่ะ
ครับผม อืม
ไม่ได้
แต่ว่าบัดนี้
ของ วัดป่าบ้านผือก็เข้าคือกันครับนี่เห็นบ่
ติ
317อายอดผ้าป่า
เออ
<laughs> เออ 95อันนี้กันหลอน
นั่นล่ะ ค่ะ 317 95เออ
กัน หลอนครับ
นั่นล่ะเพิ่นก็
กันหลอน
ของปู่เททองก็เข้าเต็มเต็มเนาะ
ปู่เททองเข้าเต็มๆ
ของปู่ไททองเข้าเต็มๆครับบัดนี้
ปู่เททอง120,000เท่าใดก่อ
เออ ครับนี่ครับนี่ปู่เททองครับ
121,017 บาท
อืม
เออ 121,011 017 นะคะ
ครับผม
บัดนี้รถแดงเลยมาตำมื้อนั้นพอดี
อาครับผมเออ
ปู่คือไปเฮ็ด
บัดนี้เลาก็ถอย ถอยแล้วก็ให้แม่ครูเอาทองไปวางไว้ท้ายรถ
เออ อืม
บัดนี้แม่ครูก็เป็นผู้ขับเอง บัดนี้เข้ามาหนัก
อืม
ผู้ใดมาหาปู่
ท้องเลยคาเสาเลย
ผู้ใดมาหาปู่ก็บอกให้แต่ไปเบิ่งรถแดงหั้นล่ะ
ปู่ <chuckles>
ไปเบิ่งรถแดง
พอดีเพิ่นมานั่นไปเบิ่งรถแดงอ้าวติว่าซั้น ก็เลยว่าถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ
อืม
ครับผม
ประกันก็มาเบิ่งพอดี
เนาะ <chuckles> ปู่เอารถไปประกัน
ปู่ บัดนี้เห็นบ่ไปเบิ่งคลิปแล้วเด้อปู่ว่าอิหยังก็ปู่มันเสียหายเด้เสียหายเป็นหยังบ่ได้เสียพอบาทตัวมายากหยังนำรถทางนี้ว่าซั่นเลา
อืม <laughs>
แล้วก็เลาก็คุยคักเนาะปู่ก็ได้
อืม
เลาก็อยากให้ลูกหลานได้นั่นล่ะค่ะเฮ็ดทุกวิถีทางแม่ครู
เนาะเอารถ
ครับอันนี้ก็
ก็
เอารถแห่เสาเลย
เป็นโค้งสุดท้ายของแม่ครูที่ถามปู่ให้เนาะครับเนาะครับเข้าบนเข้าล่างครับ
พร้อมกับ แม่นค่ะโค้งสุดท้าย แม่นค่ะนั่นล่ะมี60นำเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
มี60มี 90ค่ะเรานี่ล่ะเราก็เบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ก็คันผู้บ่ติดตามมันก็บ่ได้คือว่าล่ะเพิ่นก็มีแต่ให้ถามลางเทื่อก็มีแต่เพิ่นมา
ครับ
โทรมาถามลางเทื่อ
ถามน่ะมาถามสุดท้าย
ครับ
ลางเทื่อเราก็เมื่อยเนาะ
บางเทื่อบางทีเราก็ บ่แม่ครูบ่ค่อยมีเวลาน่ะค่ะแม่ก็ได้อัดคลิปให้ FC เบิ่งจั่งซี้
ครับเพราะว่า
พอดีหลังจากอัดคลิปแล้วก็ไปทำงานให้ปู่
ครับ
อืม
น่ะค่ะมันก็
แล่นหน้าแล่นหลังบ่ได้อยู่ได้เซาครับผม
อีหลีบ่ได้เซาอีหลี
จนหน้าแลหน้าดำหมดผู้ติดตามก็นางขาเหี้ยนกับขายาวจนหน้าสวยๆเพิ่นจนแหล่หมด
<laughs> <laughs>
<laughs> จากดังโด่งๆก็เป็นดังแมบ <laughs>
บ่เป็นหยัง
ขอ
บ่เป็นหยัง
ให้ติดตามปู่
อันใด อันใด
แม่น
เนาะ
จั่งซี้ทุกงวดบ่เป็นหยัง
คอยติดตามปู่ บ่เป็นหยัง
เออ
มื้อนี้แม่ครูยัง
มีกำลังใจ มีกำลังใจ <laughs>
มื้อนี้เห็นบ่แม่ครูยังพาไปพู้นเด้มื้อนี้ไปบ้านผือน่ะค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ไปอีกค่ะแต่บ่ได้ไปถ่ายทำเพราะว่าไปทำพิธีไปบอกกล่าวเนาะค่ะ
อืม อืม
ว่าแม่ครูสิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปสิไปเฮ็ดอั่นศาลาหม้องฉันข้าวเพิ่นน่ะค่ะศาลา
อืม
ครับผม
สำรองค่ะเพิ่นเอิ้นหอฉันเนาะค่ะ
หอฉัน
จ้ะ
นั่นล่ะจั่งไปเบิ่งจั่งติดตามเดี๋ยวสิพายิ้มไปเนาะค่ะ
ครับผม
พาไปเบิ่งเทิงเอกเทิงเกศแตงโมหมู่นั้นน่ะไปถ่ายทำให้
จ้ะ
FC เบิ่งว่าสิหม้องสร้างคือหม้องนี้สิ
อืม
ครับ
ได้เริ่มเนาะค่ะเริ่มเพราะว่าแม่ครูก็เทิงสร้างอยู่วัดป่าบ้านมืดนำ
จ้ะ
ครับ
ว่าหั้นก็เพิ่งจะเริ่มก่อเพิ่งจะเริ่มก่อซื้อที่แล้วค่ะ
ครับ
อืม <laughs> อืม
<laughs> ซื้อที่แล้วว่าซื้อที่ไว้ให้ FC นะคะได้ร่วมบุญไปนำกันนี่ล่ะยิ่งให้ยิ่งได้
ครับ
อืม
ยิ่งทำเท่าใดแฮ่งได้ ปู่ว่าสะสมสร้างบุญไปนี่ล่ะคือความเป็นจริง
ดีใจแล้ว
บ่มีไผสิมาถูกเลขทุกงวดบ่มีไผสิมาถูกเลขทุกมื้อแต่มีหม้องเดียวค่ะปู่ตา
แม่น แม่น
<chuckles> ครับ ปู่ตา
ปู่ตาประทานโชคลาภ
ครับ
อืมขนลุก
อีหลีนะคะ นี่ล่ะเราก็เบิ่งพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่ล่ะตัวเลขก็ได้เอาบัดนี้ถามข่าวกันแล้วเรียบร้อยก็สินิมนต์ปู่ลองเบิ่งนะรึสิท่าใหญ่สิมาบ่บุมื้อนี้
จ้ะ
เออ คนหล่อคนดังก็สิว่าจั่งซี้ล่ะครับ
บักพร้าวก็บ่เอาลง 2 4 5 6
เออ มาแล้วนึกมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ผู้ปู่บุญคุมก็คือกระทะกระบาดกระท้องขักกระปูขาคือใครคือว่าคือพระองค์ เออวันนี้วันที่16ใช่ไหมยิ้ม
ครับปู่
<laughs>
คือเสียงพอว่า
โอ้ปู่ ปู่คือน่ารักแท้ปู่
เออไอ้จักบาทกัน
ปู่รอรอ
ไอก็สิ โอ๊ย ไอก็เสียงหล่อ
ไอ้กระมวลมันบ่คือ
ม่วนครับ
พูดน่ะ โอ้ยมาคักมาเนี่ยลูก มาคักมาเนี่ยลูกร้านหลายผู้หลายคนได้โชคได้ราบได้โชคได้มา เมื่อนี้ได้งอนถ่ายรถแดงอีพอนั่นแหละว่าค่ะ
ครับปู่
โอ้ยตามให้เบิ่งปันได้กับว่าพักกันเบิ่งเนาะถือว่า บุญ
หา
วาสนาเช่นชะตา มันบ่ได้อีหลีแล้วยังเนาะ
ครับปู่
เห็นอยู่เก่าบ่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะมันก็ได้แค่นี้แหละดูคือบุญทิ้งทานไขมันเนาะลูกเนาะ
จ้าปู่
เห็นจะก็เอาไม่ได้บางคนท้ออยากเข้าแค่นั้นก็เอาไม่ได้ชนรถชนให้ดูก็เอาไม่ได้
ครับปู่
เขียนไปได้เก่าก็ได้จักเร็วเขาบอก90 97ว่าค่ะ นี่แหละคนเฮาเนาะอยากได้แข็งๆได้บ่ได้ค่ะ
ครับ
อยากเน้นคักๆก็ได้บ่ได้ เป็นหยังผู้อื่นเขาคือได้แต่ของคือบ่ได้ เพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่บุญวาสนาแล้วล่ะเนาะลูกเนาะ
จ้า
แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางแม่ครูเป็นสะพานบุญให้ลูกหลาน ถ้าไม่มีแม่ครูก็ถือค้านอะไรไม่ได้จะคือค้านยิ้มก็เป้าไม่คือ
บ่คือล่ะปู่
แต่คือค้านบักเขียอีกก็คาหัวรอ
หัวเราะ
แต่คือค้านอีนางก้องก่อนก็ด่าเงียนเกินไปเนาะ มันก็เลยว่าบ่คือสักคน ถ้าจะให้อีนางกันยาวมาชมเขาคือจะย่านอยู่หรอก มึงจะโค้งกระดูกเนาะ โอ้
บ่ดอกปู่
เขาก็เรียนหนีเหมือนกัน
ลูกบ่อาจเอื้อมดอก
คือนั่งการง่าวผ้าไปผ้ามาผ้าไม่คู่ไปคู่ละไปกราบพระระวะปูนะเฮ็ดว่าคู่ยังแหละอีพ่อให้คือว่าข้างพ่อใครได้โชคได้ราบ
จ้าปู่ขอบ
ได้โชคได้มันมาแบ่งปันลูกร้านอีพ่อว่าค่ะพ่อได้กินได้ทานได้เฮ็ดได้สั่งแล้วลูกเนาะ
จ้าปู่
สำหรับอีนั่งขาเหี่ยนว่าจะได้เหี่ยน
จ้าปู่
เหี่ยน
ได้อยู่จ้า
ใจว่าอยากได้อีพอแต่ว่ามาหันได้ เขาลงผิดว่าข้าง ใจก็ว่าเขียวเงินงอยว่าข้างเฮ็ดเรื่องกระถูเงินพี่เฉยทำงานบ่ได้หรอกว่าข้าง ก็เลยคือหน่อยๆคือว่าจะเอียงไปต่อเพื่อจะโตเก้าเก็บนึงแล้วก็เก็บนึง
จ้า
ก็เลยได้โชคของฉัน
จ้าปู่
นั่นแหละคนเฮามันบ่แน่นอนนะอีกเนาะ
ครับปู่
บางเครื่องบางชื่อบ่ได้ตั้งตัวเห็นไหมอีกนางขายเงินยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
จ้าปู่
ด้วยแบบว่ารู้ตัวเลยฮะรังเทือ
ครับปู่
เพราะฉะนั้นให้ระวัง แล้วคนก็อาจจะทุกข์แบบว่ารู้ตัว ทุกข์แบบว่ารู้ตัวกับมือนะ
ครับ
คนทุกข์แบบว่ารู้ตัวคือไง ทะเยอทะยานเกินไป ไฟคุ้งเกินไป เนาะ
ครับ
พ้นขึ้นทางตัวเองไม่มีบางคนก็หลงระเริงหลงตัวเอง นั่นแหละ ใครว่าเป็นประโยชน์ ทุ่มไปทุ่มคักๆอะไรยังไม่ออก
ครับปู่
ตัวมันว่าทุ่มนี่คือมันเสียออกมันเปิดจังค่ะ
ครับ
มันก็จะกระดาษเราอยู่มา
ครับ
โอ้ กูดันหน้าให้ว่าค่ะ จักมาอีหยังกูเสียดายให้เรียกว่าออกมาแล้วกูจะคือมาไหนวะ
อิหยังล่ะพ่อ
ให้จังไหนวะ ก็ต้องรอใช่แล้ววะ เพราะว่ามันเพิ่งออกวันที่16ใช่ไหม
ครับปู่
จ้ะ
พูดนะเหลือแต่ว่า17 18มือคุณก็คือออกอีก
ครับปู่
บ่แม่นว่ามันคือออกง่ายๆเด้ออีหยังกระดาษกระเพาะพันมันจะก่อนนะแม่นบ่
ครับปู่
จ้า
ก็17 18พุ่งละ19พุ่งละก็คือออกไหม ถูกจักบ่
ครับปู่
บ่แม่นว่าคือออกพ่อว่าออกตรงนี้17 18บาทคือว่าหัน เนาะ
จ้ะ
ลูกรักก็ได้ทั่วหน้าทั่วตารู้เรื่องเก็บนึงนึงเก็บนู่นน่ะ ข้ามือหูมือตาก็คือจะได้รู้ดอกดากลูกพ่อก็ได้เนาะ
ครับปู่
จ้า
ข้าบ่รับตาว่า แต่คนตาบอดก็ถือมันเรื่องง่าย
ครับปู่
ทุกตาบอดเขากับหูดีนะอือเนาะ
ครับ
เขาเปิดฟังเสียงพอไหมโอ้พอจะมันผิวครับผู้ขายเห็นรูปดากรถว่าฉันคนตาบอดเรานี่ แต่ว่าคนตาอยู่เสียว่าไม่ตาเบิ่ง
จ้ะ
ก็ว่ารู้เลยจักรถแดงตัวไหนว่าฉันยืม
ครับปู่
โอ้แสดงว่ามองบ่เห็นพ่อผู้ตาบอดเนาะว่าเฉยๆเนาะ
อืม
มันเป็นแค่อย่างนี้น่ะ
จ้ะ
ครับ
นี่ล่ะหาเราเสียเห็นลูกเก่าพอได้เนาะเนาะ
ครับ
ต่อไปจะไปโทษเด้อเด้อจะไปโทษดินฟ้าอากาศ อย่าไปโทษร่มโทษแรง โทษเจ้าของนั่นน่ะลูก บุญที่ท่านทำมาบ่ถึง เฮ็ดบุญมาบ่ถึง เฮ็ดจังไดก็เบิกบ่ได้หัวเจ้าจะมาหาเทศนี่ล่ะบางว่าคู่ผ้าเฮ็ดผ้าขางนี่ล่ะบ่เคยเข้าวัดจักเทื่ออีพอบ่เคยกินเคยทานจักเทื่อมาพอมาคู่นี่ล่ะเริ่มอยากเฮ็ดว่าซั่น เฮ็ดมาแล้วได้ผลอีหลีล่ะว่าซั่นว่ามาเริ่ม
ครับปู่
ก็เริ่มอยากเฮ็ดแล้วเด้คู่มือ
ครับปู่
แม่บ่ลืมไปคือการเรียนจะเสียเรื่องสาวเนาะ
ครับปู่
หาอะไรงัวแล้วค่อยกากทงหัวเสียลืม
ครับ
จ้า
วันนี้หูจักเขาว่าจะงอนอยู่เด้ บ่หูจักเขาไปหยังหูจักว่าเขาไปหยัดกันแล้วคือ
<chuckles> <laughs>
น้ำเขาวานปูดข้างน่ะ
ครับปู่
ลืมมาของฟรีตัว
ครับ <chuckles>
ของคือบ่มา เห็นบ่ลืม
ครับ
เห็นวัดป่าวัดมือบ่ลืม
ครับปู่
ของฟรีคนมากหลายคือ
ครับ
ไปจัดอีกเขาไม่ลืม
แล้ว <chuckles>
จะหลายเนาะ
ครับแล้วแต่ปู่ครับ
ว่าหากแขกคือกับเก้าถือเก้าถือ
ครับ
ผู้ฉลาดเฉลียวกับต่อบาดเดียวกับหัวลงปางงางเฉลียว
ครับ
ก็ได้บ่ได้
ครับปู่ก็ว่าบักพร้าวแซ่บปู่ก็บอกยิ้มเอารถไปคันของยิ้มไปแก่บักพร้าวมาเต็มรถเด้อปู่
ก็นั่นแหละคือเอาพิจารณาเอานั่นละ
ครับ
บางเทื่อบางคือบอกเปลี่ยนนะมันก็บอกว่าได้มันเกิดพ่อ
ครับปู่
มันบ่มีผมบางจักหน่อยมาบอกปานหัวร้านบอกก็จะบอกคักปานหัวร้านนะครับเนาะ
ครับ ครับปู่
กับพึกกับบังกับขานึงขานึงก็ได้จักกะ
ครับปู่
คันว่าบ่แม่นคักก็จุดเอารถประกันมือเลย
ครับ
แต่ว่าประกันมันคือมาเบิ่งให้พ่อหมู่ได้ครับ ฮะเรียกว่า
ครับ
ไม่คู่โจงให้พ่อว่าค่ะ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็มาดอกปู่
เออไม่คู่ว่านั่นละคุ้มค่าบ่บาท คือรถหักว่าค่ะ วัดของบ่ได้ขับว่ากันเรื่อง
ครับ
ตู้พ่อมึงรู้เรื่อง
<laughs>
ผลสรุปกับขับน้ำกันนั่นแหละ แล้วมันโคตรป้ายเดียวได้หรอก คือนางมาน้ำกันยังว่าตีกันอยู่ เออนั่งมือความคิดถึงให้พ่อ เออความเบื่อเขาจะของเนาะ แต่ว่าว่าก็ใช่ละว่าใช่ว่า แหวนกับจมเบี้ยวว่าลูก ไปหมุนกุญแจเบอร์17นั่นน่ะผู้ใดรับปากว่าคือแหวนให้น่ะ
ครับปู่
จำได้บ่ละคำสัญญานั่นน่ะ
จ้าปู่
มือใดเราลืมฉันบอก คันลืมแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วเงินน่ะ ว่าถอดแหวนใครผู้เล็กหมู่ว่าน แหวนบ่ละลืม
ครับปู่
บ่เชื่อมือหลักฐานเด้อ
จ้าปู่
ครับ
เขามือกล้องวงจรอยู่
<laughs>
นี่แหละกล้องวงจรวงจรปิดว่าค่ะแต่ว่าบ่ปิดมันจะเปิดเบิ่งพออยู่เรื่อยลืม
ครับปู่
เออผู้ใดก็เชื่อไปช่วยความจำกับของเรื่องผู้ใดอธิษฐานก็หัน เออว่าแหวนเดียวมาเป็นไรหรอกจะซื้อให้หรอกว่าสั่งว่ามันเงินดูเด้อเงียงหูหน่อยฟังเนอะว่าผู้ใดก็ผู้ว่าจังสิ
เออ
เนาะ
จ้า
เออให้ได้แล้วมือมาแก้วจะคือหนีผัดว่า
<laughs>
แบบนี้มันก็บ่ได้อีกเด้อ คำพูดได้ก็คือแหวนให้พ่ออย่างบ่คือรู้หัวคือมา เรื่อง
ครับ
ก็ไปจะชื่อก็คือเรื่อง
<laughs> แล้วแต่ปู่ครับ
ก็ไปจะเพิ่มเรื่องน้ำเรื่องอันนี้กับเรื่องอันนี้กับเรื่อง ต้องเบี้ยวกับโลกเนาะ เออมือว่านเนี่ยว่าเบี้ยวสองเนาะ
ครับ
มือเบี้ยวมาทุย
<laughs>
เยี่ยมมึงก็เยี่ยม
ครับ
งามบ่เยี่ยม
งามครับปู่
มือจักนิ้วเยี่ยม
มีห้านิ้วครับ
เออครบบ่
ครบอยู่ครับ
อันนี้ครบบ่เยี่ยม
ครบอยู่ปู่
อันนี้ก็หาคือกันบ่เยี่ยม
ครับ
งามเลยล่ะเนาะ
ครับปู่
ขั้นใช้ให้มันครบมันก็งามคือว่า
ครับ ครับปู่
ครบทิพย์บ่เยี่ยม
ครบครับ
เออมันครบทิพย์นิ้วเนาะมันงามเนาะแต่ว่าเสียคือมันบุ้ม
ครับปู่ ครับ
มันเบี้ยว เออแต่ก็มันน้อยพลิกกันก็คือนะก็จะให้มันทอกัน
<laughs>
คือมันก็อันนั้นกูปูกับนั่นโพด อันน้อยก็รีบโพดเฉพาะมันเบี้ยว
งัดเขาว่าเขาปู่นะว่า
เมื่อวานนี่เว่าก็เว่าพ่อไปเฮ็ดธุระให้ลูกให้หลานนี่
ครับปู่
ตั้งทางแหวนบ่เบี้ยวขนาดนั้น
แม่นอยู่ครับปู่
พ่อใช้พลังงานหลายพ่อไปวิทย์
มื้อคืนปู่ก็ไปประชุมเบิดคืนแม่นบ่ปู่
โอ้ยงากเรื่องงาก
ครับ
ว่ามันธรรมดา เออใจโต๊ะใจเตียงกันนั่นละ งัดเขาเกือบตาย
ครับปู่
เกือบบ่รอดอยู่บ่
ก็ญ้อนเป็นบุญก็ญ้อนบารมีของปู่นั่นล่ะลูกหลานค่อยได้โชคได้หมานนำ
คุ้มงัดเขาอยู่ ว่าละ กูจะเฮ็ดใจพ่อขึ้นอย่างนี้กูจะลึกโก้
ครับ
กูจะลึกโก้
แม่นอยู่ปู่
ไปนั่งเป่าเขาเมื่อคืนลืมเพื่อเขาถือสรุปเพื่อเขาถือประมูลได้
ครับ
เขาถือใจโต๊ะถอดหน้าถอดหลังเขาจะไปหัดเยี่ยมร่วม
<laughs> ครับปู่
เยี่ยมกลุ่มร่วมจะอะไรเยี่ยมว่าไปจากที่โกรธพ่อขึ้นหลังเรื่อง
ครับปู่ <chuckles>
กินยาเขาเล่าความเครียดทางพ่อกระดัง โอ้ น้องเว้าเขาดื้อพ่อน่ะเรื่อง ปากหวานเรื่อง
ปู่ขาว
น้ำออกไปนะเว่าเขานะ โอ้จะมาพูดโชคผู้งามเนาะ กองขลาก็จะมีความรู้สึกทำเนาะ
<chuckles>
พ่อระบาดก็คืออะไรเรื่อง
ครับปู่
โอ้ผู้หมุนกับมือจะผู้ระรอมือจะผู้สวยสวยงามมาประกวดนางงามได้หรือพ่อเขาว่าเขากันคือ
ครับปู่
โอ้คำมันพอเปิดเจ้าของกองกระดาษพ่อก็คือให้รางวัลอยู่เนาะพ่อก็เรียกว่าก็คือ
ครับ
คืองามนี่ก็งามโอ้ คืนบานนะหนาเปิ้นเบิ้งดูพ่อก็ว่า
ครับ
ที่นั่งละพ่อก็เลยถามเลย จักปีละลูกผู้ที่แรกนะเรื่อง
ครับ
มาเฮ็ดงานอยู่จักปีแล้ว หนูมาทำงานนานแล้วล่ะป๋าว่ากันว่าก็คือเขาเอิ่นพ่อป๋าไหมเรื่อง
ครับ ครับปู่
ป๋าแปลว่าหนัง
ป๋าบ่ปู่ แปลว่าพ่อล่ะปู่
ว่าไม่แปลว่าแก่ออกหมดบ่
<laughs>
เรื่องบ่ทันพอหรือ
บ่ทันดอกปู่
เรื่องก็เคยป่าอยู่เนาะ
<chuckles> ครับปู่
เรื่องกับฝึกเนาะ
<chuckles> ครับปู่
เรื่องบ่ทันพออีกเลย
ครับ
ตอบไม่ทันเนี่ยตอบไม่ทันเนี่ยนะหรือว่า
ครับ
เขาก็ว่าเขาเฮ็ดงานมากระโดงแล้ว แต่ว่าเฮ็ดมากระโดงคือพ่อเฒ่าเลยอีหล่าพ่อเขาถาม
ครับปู่
โอ้หนูไปดึงหน้าพ่อว่า
โอ้
จะไปดึงหน้าอีกบ่รู้เรื่อง
ครับปู่
หนูไปดึงหน้ามาแพงแพงแพงเท่าไหร่เนาะอีหล่าขั้นพ่อได้งวนอยู่พ่อก็คือให้ค่าดึงหน้าทุกดอกพ่อก็ได้ยอมไป โอ้พ่อไม่แพงหรอก11 71 บาทนี่แหละว่าใช่เขาว่าน่ะเรื่อง
ครับ ครับปู่
มันก็เรื่องได้ฉันดื้อ รับปากว่าจะไปดึงหน้าช่วยเขาฉันดื้อ
ครับปู่
เขาก็จ้างหันเรื่อง
<laughs>
บ่งูลำบากว่าเรื่อง
ครับปู่
ว่าถึงใจโต๊ะใจเตียงอีก แหวกกระบุ้มมองดูเรื่อง
ครับ
ไปหมุนดูมองปูรี่ให้หมุนน่ะแม่ก็จะยึดตัวพ่อมือสะโพงมั้ง
ปู่ก็ย้านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้เนาะปู่
มือจะเราลำบากมือด้านมือได้ลืมกันเนาะ
ครับ <laughs>
ก็จะยึดตัวนะว่า
ครับ
แหวนเคยรูปดีงามๆ เป็นบ้งกลมๆไปคือมันเป็นเลขแปดเรื่องมันนะ
เป็น เดี๋ยวนี้เป็นเลข
วิกวิกคักวิกเนี่ยนะ
8 แล้วติปู่ ครับ
ถึงพ่อเชื่อพ่อถอดใส่เบิ้งวะ
ครับ <laughs>
คักบ้านเนี่ยเนาะเรื่อง
ครับ
ว่าเป็นตนาสงสารพ่อว่าค่ะ บุกป่าฝ่าดงไปเรื่องเอ้ยพามาคู่เขาป่าไปจับพืชจับพืชเรื่อง
ครับ
นั่งกราบโพ่นมึงเรื่อง
ครับ
ไปกระยาหัวคือยังอยู่เรื่อง
ปู่หล่อๆ
ชีวิตน่ะ
ปู่หล่อๆไปพ้อปู่ภูมิก็ยังว่าปู่ภูมิหล่อเนาะปู่เนาะ
เออพ่อนั่นว่ามันธรรมดาเลยว่ะ
ครับปู่
พ่อทับถึงเงินทองกันเด้อก็ถือไปกราบว่ามันไปกราบขี้ดินทื่อๆเลย
<chuckles> โอ
มันไม่คือไปคือมาเรื่องจังไปนั่นน่ะ
้ ครับปู่
มันรู้จักของดีกว่าอยู่ห่าง
ครับ
ก็เลยจะพามาคู่ไปคือหายเข้าใจบ่
ครับปู่
ขั้นว่าคือหายเพิ่นกับบ่เปิดคู่สมบัติให้อีนั่งล่ะ บ่เปิดคู่สมบัติให้แม่คู่เอามาแจกมาจ่ายลูกหลานเข้าใจงั้ง
ครับปู่
ทนทุกข์ทรมานอยู่นี่ จนแหวนเบี้ยวแหวนเบี้ยวอยู่เนี่ยจนมือย่างอยู่จังคือละ ก็นอนนี่ละยืม
ครับ
กูจะยึดโกรธนะว่า
<laughs>
แหวนกับวงน้อยพวกเนาะข้างในก็เลยก็สิบ่เบี้ยวหรอก
ครับ <laughs>
โอ้ยพ่ออยากได้หยังเอิ้นเอาเนาะพ่อเอาเครื่องบินทำมาแล้ว
<laughs>
ว่าให้เขาให้ขับเชิญรอบมือก็อยากได้อยู่นี่ เครื่องบินเคลื่อนตัวมาเรื่อง
ครับปู่ <laughs>
ผู้ใดสิขึ้นมาหาพ่อกับแขนขึ้นไป คือว่าตกใจจะว่าท่านขึ้น เนาะ
ครับปู่
โอ้ยพ่อจะให้พ่อให้เกินได้ขอว่าค่ะ เอาเมื่อคนทักมาเมื่อคนถามมาไหมเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็เลยตอบเขาก็คืออะไรวะ พ่อเอาเครื่องบินค่ะว่าค่ะให้มันสมใจพ่อค่ะว่าค่ะ ว่าสมใจก็อยากได้รู้เรื่องล่ะ ขั้นผู้ใดคือถวายได้กล่าวมา พ่อว่าถือพ่อว่าเรื่อง
ครับปู่
ก็คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องดังมากโง่
<chuckles>
มันว่าได้งานจักมือคือ
สิบ่มีหม้องจอดปู่
ว่าเป็นพนวกระตามแล้วเอามายืนก็คือเรื่องรู้ก็คือแล้ว
ครับปู่ <chuckles>
ว่า ใช่ว่าเป็นพนวกระตามแล้วคนด้วยเห็นยังกับพ่อหนาเกลียดนะ
<chuckles>
เขาบอกเลยคนถือคือสิผิดว่าหนึ่ง
ครับปู่
มันว่าผิดกฎหมายคือสิพ่อคือกู มันผิดกฎหมายแต่อันอื่นก็คือ จะไปรอต้มเอาเงินคนมาฉันดื้อมันผิดนะ อันนี้มันเงินเจ้าของมันผิดมองใด เอามาแจกจ่ายลูกหลานคือมันผิดมองใดขอเสียงหน่อยลูกหลานขอเสียงหน่อย ลูกหลานก็คือใจเลย
<laughs> ครับปู่
ผู้ว่ามือเงินคือปลาทูเก่งกับมือ ผู้บางคนพัดลมห่างยืม คืออย่างว่ามือเงินคือเลขว่าค่ะ
ครับ
โอ๊ตหอดเมื่อคืน พ่อแบบนึกโตนะว่า พัดลมแห้งห่างไปตีนไปเตะโอ้ ยพังสั่งเรื่อง
ครับปู่
ได้ว่าได้พัดค่ะ ว่าเอาเงินกูขั้นกูจะไปซื้อพัดลมกูจะไปซื้อเรื่องเจ็ดหนึ่งบ่น้อว่าค่ะ รถก็คือต่ำค่ะต่ำแน่ค่ะ